GWM Tank ห้าร้อย ดีเซล พามาลองนั่งเบาะโดยสารแถว สอง พอเดินทางจริงต่างจังหวัดได้คำตอบแน่นอนในช่วงล่างใหม่แบบนี้ หนักกว่าแท้งสามร้อย ดีเซลประมาณกับเครื่องเดียวกัน มันเกิดคำถามสำหรับหลายๆคน สิ่งที่คุณจะไม่ได้ตัวดีเซล แต่มีในตัวไฮบริด อันนี้คือต้องถามก่อนนะว่าคุณรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยเจอถนนที่แบบ ลองเปลี่ยนเลนให้ดูหน่อยเคนเนี่ย เห็นปะเมื่อกี้มันขวาซึมดึงนะพอเขาถอดยางอะไหล่ออกไป แล้วไปเจอตัว Black Warrior ภาพรวมสรุปแบบนี้แล้วกัน ห้าร้อย ดีเซลเนี่ย ตอนนี้กล้าๆพูดเลยว่ายังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมว่า แล้วก็เจอปัญหาตรงนี้นะ ต้องแก้ก่อนส่งลูกค้านะ อะไรแบบเนี้ยแชร์กันไปแล้ว ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะกับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับอ่ะก่อนจะพูดไปเยอะกว่านี้ พอดีต้องขยับตัวมาเพื่อกดกล้องนะครับ แต่ตามปกติเวลาผม test เนี่ยผมต้องคาด belt อยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่บน GWM Tank ห้าร้อย Diesel นะครับ ก็เป็นรถสไตล์ Body on Frame ที่มาพร้อมขนาดตัวถังใหญ่โต เบาะแบบ สาม แถวนะครับ เจ็ด ที่นั่งแบบนี้ ถามว่ามันนั่งสบายไหม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ วันที่มาทดสอบวันนี้นะฮะก็ต้องพูดตรงๆว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวนะเรื่องของราคาก็ยังไม่ทราบแต่ทราบแค่เรื่องของสเปคการทำตลาดนะฮะแล้วก็รุ่นย่อย พูดอย่างนี้แล้วกันว่า ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาวาง position ของตัว product มาค่อนข้างน่าสนใจเลยมันจะมีตัวต่ำสุดนะครับก็คือตัว Pro ขับสองเนี่ยที่เรื่องของล้ออาจจะ สิบแปด นิ้ว ภายในอาจจะ option น้อยลงหน่อยนึง แต่ในความน้อยของเขาเนี่ยความเป็นแบรนด์จีนนะคือให้มาเยอะอยู่แล้วนะซึ่งคาดการณ์ว่าราคาน่าจะแบบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะอันนี้คาดการณ์นะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Ultra ขับสอง Ultra ขับสี่ แล้วที่สำคัญตัว ห้าร้อยเนี่ยเขามีตัว Black Warrior ด้วยนะอย่างที่เห็นในเพจที่ลงลงไปอ่ะคือตกแต่งดำรอบคันอันนั้นเท่มากนะก็คิดว่าครั้งนี้นะครับ GWM น่าจะ ตั้งใจจริงแหละ ตั้งแต่แท้งสามร้อยดีเซลที่ยอดขายถล่มทลายเดือนละแปด แปดร้อยคันอะไรขนาดนั้นนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าราคาเป็นไง แต่วันนี้คุณผู้ชม เราจะพามาลองนั่งเบาะโดยสารแถว สอง ให้ดูนะครับว่าพอเดินทางจริงต่างจังหวัดเนี่ยความเร็วใช้งาน แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย หรือเกินไปหน่อยแล้วแต่โอกาสนะเดี๋ยวพี่เคนเกียร์อัพที่ขับอยู่เนี่ยจะลองให้ดูซิว่าพอแบบในความเป็นแบบ passenger อะนะในตำแหน่งของเบาะโดยสารแถวหลังเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับได้คำตอบแน่นอนในช่วงล่างใหม่แบบนี้ก่อนไปชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ SIA
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
นี่เบลเป็นอะไร ดึงไม่ค่อยออก <laughs> อ่ะ
เมื่อกี้กูเร่งอยู่มั้ง
เออ มันเร่งอยู่มันเลยกึกกักกึกกัก อ่ะผู้ชมมาพูดคุยกันดีกว่าสำหรับตัว tank 500 ดีเซลมาค่อนข้างดีตั้งแต่แท้งสามร้อย แล้วนะ รู้สึกว่า GWM นะครับในยุคหลังๆมาเนี่ยช่วงประมาณแบบ product ที่เขาเปิดตัวตั้งแต่ เอช ซิก Minor Change มาล่าสุดนะครับ tank สามร้อย ดีเซลหรือแม้กระทั่ง tank 500 ดีเซลเนี่ยเรื่องการปรับจูนช่วงล่าง เรื่องการปรับเรื่องอุปกรณ์ การทำตลาดทุกอย่างรู้สึกว่าเขาตั้งใจขึ้นแล้วก็น่าจะพอมองเห็นตลาดประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคันนี้มันน่าสนใจขนาดไหน ดีเซลเขานะฮะ สองจุดสี่ เทอร์โบเดี่ยวของเขาเนี่ยก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับตัว tank สามร้อย ดีเซลเป๊ะๆเลยนะที่รับประกัน แปด ปีหรือ หนึ่ง ล้านกิโลเมตรนั่นเองนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็น เก้า speed นะช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นตัว Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi Link เรื่อง performance การขับย้อนกลับไปดูได้ พี โอ วี ลองให้ดูแล้วนะครับ ที่มีพี่แพนนั่งมาด้วย แล้วก็พี่เคนนั่งเบาะโดยสารตอนหลังนะครับได้ลองศูนย์ถึงร้อยได้ลองอัตราบริโภคน้ำมันนะครับในการเดินทางจริง แล้วก็เจอความยังไม่ลงตัวของซอฟต์แวร์หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมก็แน่ใจแล้วแหละเดี๋ยวเขาน่าจะต้องแก้แหละ แต่ผมจะลงคลิปให้ดูเพราะว่าเผื่อเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับว่าถ้าเกิดคุณรับรถล็อตแรกไปเผื่อมันยังเจออยู่นะผมไม่ได้มองว่าจะมาโจมตีอะไรแบรนด์เขานะ แล้วผมก็ผมรวมไปถึงสื่ออื่นๆเนี่ยก็ feedback กลับไปแล้วว่าเฮ้ยมันมีปัญหาตรงนี้นะ ต้องแก้ก่อนส่งลูกค้านะอะไรแบบเนี้ยแชร์กันไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรื่อง performance ศูนย์ถึงร้อยต่างๆ ผมว่าเป็นรถที่ถามว่าตัวถังหนักเกือบ สองจุดหก ตัน ใหญ่ ๆ แบบนี้หนักกว่าแท้งสามร้อยดีเซลประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลกรัม กับเครื่องเดียวกัน มันเกิดคำถามสำหรับหลาย ๆ คนว่ามันไหวไหม ถ้าถามผมนะมันไหว แต่แค่มันไหวในเคสที่ว่าไม่ได้กระชับฉับไว ไม่ได้พุ่งพรวดอะไรขนาดนั้น ซึ่งอันเนี้ยขอติดไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ได้เจอใน condition ที่แบบขับขึ้นเขาบรรทุกสัมภาระเต็มนะ อันนี้ผมนั่ง สามท่านนะครับ แล้วก็มีสัมภาระเล็กน้อย มันพอไปได้ศูนย์ถึงร้อยประมาณ สิบสาม วิกว่าๆ แล้วก็ความเร็วปลายเนี่ยมันได้เต็มที่ประมาณ ร้อยสี่ ร้อยห้า นะ แต่หลังจาก ร้อยยี่สิบ จนถึง ร้อยสามสิบ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เริ่มหนืดแล้ว แต่ช่วงออกตัวจนถึงประมาณ ร้อย ถึง ร้อยสิบ ร้อยยี่ เนี่ยผมว่ามันพอได้อยู่นะครับ ก็มาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้แรงสุดในกลุ่มอ่า PPV ที่เป็นพวก สองจุดศูนย์ โบเดียว สองจุดสี่ โบเดียวนะครับ หรือ สองจุดสอง หรืออะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้ดูแรงที่สุด แต่ก็ไม่ได้อืดที่สุดพูดอย่างนี้แล้วกันผมว่าเกาะกลุ่มเข้าไป ไม่ได้โดดเด่นด้านไหนด้านหนึ่ง รวมไปถึงอัตราบริโภคน้ำมันเช่นเดียวกัน นะครับแม้ว่าจะแบกน้ำหนักตัวถังเยอะๆ ใหญ่ๆ หนักๆ แบบนี้นะครับอัตราบริโภคน้ำมันที่ผมขับได้จริงเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณแบบสิบโลลิตรสิบโลกว่าๆอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าเกิดขับกดๆจริงๆก็ประมาณเก้าไปปลายๆซึ่งมันก็จะอยู่ในกลุ่มเขานะครับก็เช่นเดียวกันไม่ได้กินที่สุดแต่ก็ไม่ได้ประหยัด นะเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ maintain เขาได้ประมาณนี้เนาะอ่านี่คือสิ่งที่อยากจะแชร์เบาะโดยสารตอนหน้านะครับในมุม พี โอ วี ผมแชร์ไปแล้วว่าคนขับกับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยมันก็ได้ feel อารมณ์เหมือนคุณขับรถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆ คันหนึ่งแต่ด้วยดีไซน์แดชบอร์ดด้วยดีไซน์เบาะนั่งด้วยดีไซน์ห้องโดยสารตอนหน้า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โปร่งอะไรมากนะครับแต่มันก็นั่งได้แหละ คือระยะ legroom ที่ผมนั่งมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหชนเยอะ แม้ว่าด้านหลังจะเป็นพี่แพนนั่งนะครับหรือแม้กระทั่งตอนนี้ด้วยซ้ำไป เซตตรงเนี้ยผมเซตนั่งใช้งานจริงผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสำหรับตัว Tank ห้าร้อย คันนี้ นะใครเคยไปลองตัวเบนซินไฮบริดเนี่ยมันแบบเดียวกันมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับแต่แค่มันแตกต่างเรื่องออปชันนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องออปชันตัวดีเซลเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวแพงสุดตัวท็อปนะสิ่งที่คุณจะไม่ได้ในคันตัวดีเซลแต่มีในตัวไฮบริด สรุปสั้นๆง่ายๆเลยภายนอกก่อนเนาะ บันไดด้านข้างไฟฟ้าไม่มีนะครับตัวนี้จะเป็นบันได แบบปกติ ถ้าเป็นตัวเบนซินไฮบริดเวลาเปิดประตูจะมีบันไดไฟฟ้าออกมาวืดนะพอปิดประตูบันไดก็จะเก็บกลับออกไป ซึ่ง ผมคุยกับทาง GWM มาแล้วนะครับ อันนี้คือทั่วโลกนะที่เขาไปทำตลาดประเทศอื่นด้วย มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาคือหลาย ๆ เคสเนี่ยไอ้บันไดไฟฟ้าเนี่ยไปลุยออฟโรดมา เสร็จปุ๊บ มันมีเศษกรวดเศษหินไปติดตามร่องนะครับของตัวบันไดไฟฟ้า มันเลยทำให้ พอคุณเปิดประตูเสร็จปุ๊บบันไดเขากางออกใช่ไหมพอคุณขึ้นมานั่งรถปิดประตู บันไดมันหุบเข้าไป แต่มันหุบไม่ได้มันติด ด้วยระบบเขาก็จะต้องดันออกมาใช่ไหมมันกลายเป็นว่าเจอหลายเคสที่รถขับออกไปแล้วบันไดมันก็ หุบเข้าหุบออกหุบเข้าหุบออกอยู่อย่างนี้ เขาเลยบอกมาว่าดีเซลเนี่ยไม่ต้องใส่ให้มานะอันนี้คือเหตุผลค่ะนะ อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองถ้าดูจากตัวถังด้านนอก ตัวยางอะไหล่จะไม่ได้ติดฝาท้ายและยางอะไหล่คันนี้นะฮะจะติดตั้งเหมือนสไตล์รถ PPV ติดตั้งใต้รถ นะครับก็อยู่ตรงกลางเนาะซึ่งมันทำให้ภาพลักษณ์ของตัวรถนะเปลี่ยนไปเลยนะตัวไฮบริดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูลุยๆ ดูเป็นรถตรวจการแต่เนี่ยมันกลายเป็นรถสไตล์ เอส ยู วี ไปเหมือนคุณขับอ่า Land Cruiser Prado อะไรพวกเนี้ยที่เขาจะไม่ได้มียางอะไหล่แต่บางรุ่นเขาบางคนก็ไปติดเองก็มี แต่ในมุมผมพอเป็นตัว Black Warrior ไม่ติดยางอะไหล่มันเท่ขึ้นเยอะ นะครับแต่ฝาท้ายเนี่ยนะในตัวท็อปคุณจะได้ระบบนะฮะ soft close ด้วยก็คือฝาท้ายดูดแต่เปิดเป็นแบบตู้กับข้าวเปิดได้ประมาณ เก้าสิบ องศา นะครับก็อันนี้อย่างแรกและภายนอกเนาะ แล้วก็ภายในเข้ามานะครับสิ่งที่ ปรับเปลี่ยนไปอย่างแรกเลยไหนๆก็นั่งตรงนี้นะฮะเรื่องของ cushion เรื่องของตัวโฟมของตัว เบาะแถวสองแถวสามมีการปรับใหม่ในตัวไฮบริดเนี่ย เวลานั่งเนี่ยอารมณ์มันจะมามาแบบเนี้ยดันตรงหลังนิดนึงนะฮะ lumbar เนี่ยนัดดันดันตรงนี้เยอะไปหน่อยถามว่าตรงนี้ดันอยู่ไหมตัวดีเซลดันอยู่แต่น้อยลงและก็ฟองน้ำรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้น มันเลยทำให้สบายขึ้นอันนี้คือเขาตั้งใจแบบนี้อยู่แล้วสองพวงมาลัยปรับไฟฟ้าไม่มีนะฮะไฮบริดปรับทิศสี่ทิศเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ยปรับมือ แล้วก็เรื่องของตัวเบาะนั่งปรับใหม่พวงมาลัยไม่มีเป็นปรับไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าด้วยแถวสามไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับผมก็คิดว่าการทำตลาดเนี่ยราคาก็น่าจะเบาลงไปเยอะแต่อันนี้ก็ยังไม่สามารถพูดได้เพราะไม่รู้ว่าเขาจะทำกี่บาทเรามาพูดถึงเรื่องการนั่งดีกว่าเมื่อกี้เคนใส่มาเต็มๆตอนนี้รถติดความเร็วประมาณ ห้าสิบหกสิบ ไหลๆแบบนี้ อย่างแรกช่วงล่างที่เขาปรับจูนใหม่นะให้มันลงตัวกับตลาดประเทศไทยมากขึ้น ด้วยความที่ถ้าเกิดคุณเคยขับตัวไฮบริดมาก่อนนะแล้วคุณ รู้สึกเหมือนผมอะว่าเฮ้ยความเร็วต่ำอันนี้คือต้องถามก่อนนะว่าคุณรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าไอตัวไฮบริดเนี่ยความเร็วต่ำ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย อาการดีดดิ้นมันเข้ามาสถานขึ้นมาในรถตลอดเวลาแม้ว่าจะขับความเร็วต่ำ สภาพถนนไม่ได้ขรุขระอะไรเยอะมันจะมีอาการดีดๆเหมือนอารมณ์เหมือนคุณขับรถช่วงล่างแข็งๆมันจะแบบตึกตักตึกตักตลอดเลยแต่ พอคุณบู๊หนักๆเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงหนักๆ body roll เยอะมาก คือมันไม่ค่อยลงตัวขับความเร็วต่ำแข็งเด้งขับความเร็วสูงเปลี่ยนเลนหนักๆหย้วย ถ้าคุณคิดเหมือนผมแบบนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าตัวดีเซลช่วงล่างปรับจูนมาใหม่ลงตัวมากขึ้นในความเร็วต่ำเจอถนนแบบนี้อาการดีดเข้ามายังมีอยู่แต่น้อยลงโดยเฉพาะเบาะโดยสารแถวหน้ากับคนขับจะรู้สึกเยอะกว่าเบาะแถวสองนะครับก็ยังมีดีดมาเล็กน้อยแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณบู๊หนักๆเปลี่ยนเลนซ้ายขวาขับความเร็วสูงๆการเก็บตัวของช่วงล่างดีขึ้น ไม่ย้วยนั่งและไม่เมาไม่เวียนหัว นะครับก็ผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากขึ้นอยากให้ช่วงล่างอันเนี้ยไปอยู่ในตัวไฮบริดด้วยผมว่าเนี่ยมันน่าจะลงตัวมากขึ้นเพราะผมบอก feedback กับทาง GWM แล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเอาช่วงล่างนี้ไปใส่ในไฮบริดได้ไหมนะดูจากสเปคแล้วน้ำหนักของตัวดีเซลกับตัวไฮบริดเนี่ยต่างกันหลักสิบโลอ่ะผมว่าช่วงล่างใช้ด้วยกันได้ถ้าเอาไปใส่ไฮบริดผมว่าลงตัวขึ้นเยอะเลย นะครับพอเป็นดีเซลมันก็ตอบโจทย์ใน feel เดียวกันกับตัวแท้งสามร้อยดีเซลที่มันปรับมาแล้วลงตัวในการใช้ในประเทศไทยมากขึ้นและทีนี้ถ้าเกิดเทียบกันกับตัวแท้งสามร้อยดีเซลล่ะอาจต้องพูดอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดใครไปลอง test สามร้อยดีเซลมาแล้วคันนี้ จะมีความเป็น passenger car มากกว่า คือนวลกว่าไม่ว่าจะเป็นเบาะโดยสารตอนหน้าตอนหลังนะครับ บู๊ลุยๆอาจจะแบบไม่ได้แบบกูกระชับเท่าสนุกเท่าแท้งสามร้อยแต่ผมว่าเขาวาง target ถูกต้องนั่นแหละแท้งสามร้อยเนี่ยตัวถัง boxy มันก็จะต้องมาพร้อมช่วงล่างที่แบบเอ้ยแข็งๆนิดนึงเด้งๆนิดนึงนะครับพอมาเป็นคันเนี่ยเน้นความเป็น passenger นั่งแถวสองแถวสามนวลขึ้นมันทำได้จริงเนี่ยตอนเนี้ยเข็นขับความเร็วเยอะนะเกินหนึ่ง สองขึ้นมานิดนึงนะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย รถไปเร็วหรือเปล่านั่งในตำแหน่งนี้ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นรถผู้บริหารได้ลองนั่งดู เนี่ยคุณดูเห็นป่ะเคนเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง อาการโยนมีให้เห็นแต่ไม่ย้วยไม่เวียนหัวนะครับ แล้วก็เนี่ยเจอถนนที่แบบ เป็นลอนแบบเนี้ย ถามว่ามันเด้งเข้ามาไหมเด้งเข้ามา แต่มันเก็บแรงซับแรงได้ค่อนข้างใช้ได้เลย เนี่ยผมนั่งดูนะอ่ะผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พื้นที่ของ legroom เหลือ พื้นที่ใต้เบาะสอดขาได้ไหมสอดได้ พื้นที่ headroom เหลือ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดของเบาะแถวสองผมว่าไม่มีเลยคือมันนั่งสบายมาก มันแอบนั่งสบายกับเบาะแถวแถวแรกด้วยซ้ำไป มันสั่นน้อยกว่านะครับและเนี่ย เคนใส่เข้ามาเจอถนนที่มันไม่เรียบเนี่ย แต่พอเจอยางมะตอยที่เรียบๆมันก็ดีขึ้นมา ลองเปลี่ยนเลนให้ดูหน่อยเคนเนี่ย เห็นปะ
อันนี้แบบแกล้งเลยนะ
เห็นปะเมื่อกี้มันขวาซื้อปุ๊บมันดึงซ้ายกลับ ไม่ได้มีอาการโยนเลย คือถ้าเปิดถ้าเกิดเป็นรถที่ช่วงล่างย้วยๆเนี่ย ตอนที่เคนดึงซ้ายกลับไปเมื่อกี้มันจะมีอาการแบบ แล้วอันนี้ด้านหลังอ่ะซ้ายอีกทีหนึ่ง
ครับ ขวานะครับ
ไม่มีเห็นปะ เห็นปะ คุณอย่าลืมนะคันนี้ใหญ่มากนะ สูงด้วยนะ ground clearance สองสองสี่นะ
มันเก็บทีเดียวแล้วอยู่เลย
เออ แล้วไม่ได้แบบว่าดึงดึงสองทีอะ
ครับ มันจุ๊บ
ทีเดียวยุบเลย
ทีเดียวอยู่
ถือว่าดีนะครับเนี่ยเคนลองซ้ายขวาดูเมื่อกี้เฮ้ยใช้ได้เลย แล้วไม่เมาด้วย เนี่ยผมถ่ายไปคุยไปอย่างเงี้ยไม่ได้มีอาการแบบเฮ้ยแม่งวิงเวียนว่ะไม่มีเลย สบายๆชิวๆเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครเคยไปลองตัวไฮบริดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันย้วยไปมันไม่มั่นใจนะแต่ความเร็วต่ำมันเด้งไปมาลองดีเซล ผมว่าอันเนี้ยคุณอาจจะชอบเหมือนผมนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์ไปแล้ว การเก็บเสียงถ้าเป็นคนขับกับผู้โดยสารตอนหน้าก็ถือว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเป็นกระจก สอง ชั้นรอบคันทำมาให้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ด้วยดีเซลเขาเนี่ยที่เขาวัดมานะ เสียงเดซิเบลจากเครื่องยนต์เนี่ยเอาไปวัดที่เครื่องเลยต่ำกว่า หกสิบแปด เดซิเบล ซึ่งในเกรดของรถดีเซลเนี่ยผมถือว่าโอเค เสียงโขกเสียงอะไรของตัวชิ้นส่วนเนี่ยเบา แต่ถามว่ามันดังกว่าเบนซินไหมมันดังกว่านะครับแต่เวลาแบบลากรอบเหยียบคันเร่งจม มันก็ไม่ได้แบบลั่นอะไรขนาดนั้นนะครับมันเลยทำให้การเดินทางทุกอย่างค่อนข้างกลมกล่อมทีนี้มาดูเรื่องออปชันดีกว่าสำหรับเบาะโดยสารตอนหลังนะพอเขาถอดยางอะไหล่ออกไป แล้วไปเจอตัว Black Warrior แอบคล้ายอ่า Rolls-Royce Cullinan เหมือนกันนะครับในมุมผมผมเห็นแวบแรกเฮ้ยใช่ป่าวะอะไรเงี้ยแต่พอดูด้านหน้าไม่ใช่ แต่ด้านท้ายใช่ ผนวกกลับเข้ามาข้างใน เห็นตัวแดชบอร์ดมี Star Map นะครับ Rolls-Royce ก็จะเป็นแบบไฟปุ๊บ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 อันเนี้ยเป็นดาวค้างไว้เลยแต่มันเปลี่ยนสีได้ตาม ambient ตามเขาเรียกว่า beat ของเพลงทำได้ นะครับแล้วก็พอมาเจอ layout ของตัวปรับ นะปรับอากาศตอนหลังเนี่ยยิ่งใช่เลย ความเป็นโครเมียมของ ช่องแอร์ปุ่มกดต่างๆ ที่ด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถปรับแอร์อีกโซนหนึ่งได้คันนี้แอร์สามโซน แล้วข้อดีคือช่องแอร์เยอะมาก ตรงนี้ก็มีนี่ ตรงนี้ก็มีเบาะสามก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างหนาวเลยถ้าเกิดแบบเปิดเต็มๆเนาะแล้วก็แอร์คันนี้นะครับพื้นฐาน standard คือ เอ็น เก้าสิบห้า นะแต่เป็นคันนี้เขาจะมีมอนิเตอร์ตัวจับด้วยว่าตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้นะที่ประเทศจีนเขาตรงนี้เขาหนักไงเขาเลยต้องเน้นย้ำนิดนึง นะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งในความเป็นรถใน segment PPV แบบนี้แต่ ให้มาเยอะกว่าใครเพื่อน ม่าน ให้มานะ มันได้ความเป็นส่วนตัวเนี่ย แล้วก็ถ้านั่งที่เท้าแขน เปิดออกมาที่วางแก้วสองตำแหน่ง ลองนั่งดูนะครับ ผมรู้สึกว่า สบายประมาณหนึ่งดูท่าเอนนะ อุ้ยเอนได้เยอะมาก เอนแบบกึ่งจะนอนเลยนี่นี่คือเอนเยอะสุดนะครับ แบบนี้อ่ะถ้าเกิดชันสุดอะชันสุดก็ชันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเอาสบายๆนี่ประมาณนี้อ่านะครับ ภาพรวมสรุปแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเจ้า Tank ห้าร้อย ดีเซลเนี่ยมันปรับเปลี่ยนมันพูฟไปดีขึ้นขนาดไหน ก็ใน part การขับขี่ผมว่าดีขึ้นเยอะเรื่องช่วงล่างลงตัวขึ้น อัตราเร่งดีเซลไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรมาก แต่ก็เพียงพอในการใช้ อาจจะไม่ได้กระชับฉับไว แต่ถามว่ามันไหวไหมมันได้แหละเดินทางต่างจังหวัด
เรียกเรียกว่าแรงกว่านี้ก็ดี แต่ที่มีก็ถือว่าโอเคไม่แย่
เออ มันได้อะเออ มันไม่ได้แย่ไม่ได้อืดอะไม่ได้อยากใช้คำนี้ แต่ไม่แรง ไม่ได้แบบว่า โอ้โห เหยียบคันเร่งแล้วมุดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในมุมผมนะ ที่มาลองวันนี้ตอนที่ราคายังไม่เปิดตัว ก็จะมีเขาเรียกว่าข้อสังเกตหลายอย่าง เช่น เสียงที่เราชูไปในตัว พี โอ วี ให้ดู โดยที่ผมไม่ตัดออกนะ คือตัว noise cancelling เนี่ย ผมว่ามันยังทำงานไม่ลงตัว มันจะมีเสียงแบบวู้ว่าวู้ว่า อันนี้ feedback ไปแล้ว หวังว่าส่งมอบลูกค้าน่าจะไม่เจอ และสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ เฮ้ย มันคืออะไร ไปดูได้คลิปที่ผม พี โอ วี น่าจะชัดอยู่ แล้วก็ สอง ตอนเนี้ย Apple CarPlay Android Auto ผมว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะ Apple เนี่ยใช้ไม่ได้เลย แต่ Android ยังพอเสียบได้อยู่นะครับ แต่ผมคิดคิดว่าเนี่ยมันเรื่องซอฟต์แวร์ เดี๋ยวน่าจะอัปเดตเฟิร์มแวร์น่าจะหาย แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ ที่เหลือผมว่ามันอยู่ที่ราคาแล้วว่าถ้าเปิดมาเท่าไหร่ตัวท็อปเนี่ย ถ้าเกิดเทียบการทำตลาดของตัวแท้งสามร้อยดีเซลอ่ะที่เขาเอาตัวไฮบริดมาเทียบกันกับตัวดีเซล มันต่างกันประมาณ สี่แสน ห้าแสน ถ้าคันนี้ตัวท็อปมัน สองศูนย์หนึ่งเก้า ถ้าผมลบไป ห้าแสน เหมือนกัน คิดว่าถ้าเนี่ย หนึ่งห้าเก้าเก้า แล้วพอเป็น Black Warrior หนึ่งหกห้าเก้า อะไรแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นรถ PPV ที่ได้ออปชั่นจัดเต็มขับผมว่าโอเคแล้ว ราคาค่อนข้างดีด้วย ถ้าได้แบบนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้เป็นชี้นำราคานะ เดาเฉยๆ รอลุ้นกันอีกทีนึง น่าจะตอบโจทย์ไม่น้อย และที่เขาตั้ง target ไว้อะคุยกับผู้บริหารมา เขาตั้ง target ไว้ว่าในตระกูลแท้งทั้ง สามร้อย และ ห้าร้อย เขาจะต้องยืนหนึ่ง จะต้องแซง Fortuner ซึ่งตอนเนี้ยตัวแท้งสามร้อยเนี่ยแซงตัว Mu X ไปแล้ว เป็นที่ สอง รองจาก Fortuner เขาบอกว่าเขาต้องการล้ม Fortuner แต่เนี่ยมันรวม ห้าร้อย ด้วย รอดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะได้อย่างที่เขาตั้งใจหรือเปล่านะ เพราะผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของราคาเรื่องของการทำตลาดด้วย ตอนเนี้ยมันอยู่ที่เรื่องของ branding แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจของการใช้รถดีเซลนี้ด้วย เพราะเนี่ยเขาเพิ่งมานะครับ แม้ว่าเขาจะรับประกัน แปด ปีหรือ หนึ่ง ล้านกิโลเมตรเหมือนตัวแท้งสามร้อยนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แท้งสามร้อยอ่ะ รอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คำพูดอ่ะเขาจะบอกว่าเขารับประกัน สิบ ล้านกิโลก็ได้ใช่ไหมมันสามารถพูดได้หมด แต่ รอดูว่า หก เดือน หนึ่ง ปี มี feedback มี defect อะไร และถ้าเกิดมีเขาแก้ได้ไวขนาดไหน เขาตั้งใจจะทำตลาดจริงจังขนาดไหน ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แต่อันเนี้ยมาทริปเนี่ยกับพี่ๆสื่อกับเคนกับพี่แพนอะไรเงี้ย ก็มองเห็นความตั้งใจที่ดูเยอะกว่าแบรนด์จีนอื่นๆ ตอนนี้ก็กล้าพูดเลยว่ายังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมว่าถ้าถามว่ารถจีนในไทยในมุมผมไว้ใจแบรนด์ไหนบ้าง ผมก็ต้องพูดว่า หนึ่ง เอ็ม จี สอง Great Wall นะ
อืม
ที่เหลือก็มันอยู่ที่ว่าเขาทำตัวของเขาอะนะครับเขาให้ความสำคัญกับตลาดประเทศไทยเขาทำให้อุตสาหกรรมไทยเสียน้อยที่สุดกันขนาดไหน ก็ต้องรอดูเพราะตอนนี้ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกผู้บริโภคหรือคนเสพสื่อเองก็ดีคุณอาจจะเห็นแล้วแหละว่าตอนนี้มันมีหลาย ๆ ค่ายจีนที่เข้ามาทำตลาดแล้วแบบดูแบบตั้งใจมาขายอย่างเดียวอ่ะก็มีไม่ได้ตั้งใจจะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างนะฮะเรื่องของอุตสาหกรรมให้มันดีก็เห็นเยอะ เพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนมีคำตอบในหัวคุณอยู่แล้ว น่าจะคิดเห็นเหมือนผม หรือคิดเห็นมากกว่าผมอะไรก็ลองมาแชร์กันดู ผมว่าเรื่องเนี้ยถ้าจะให้คุยเนี่ยต้องไม่ได้เป็นคลิปรีวิวรถคุยกันยาวนะฮะก็ถ้าชื่นชอบฝากสนับสนุนฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยมาคอมเมนต์ก็ดีใจและมาติดตามทั้งโค้กทั้งเกียร์อัพก็ดีใจแล้วนะครับและนี่คือทั้งหมดของการนั่งก็ถือว่าดีจริงนะครับก็ฝากไปลองนั่งกันอีกทีนึงแล้วก็มาแชร์ผมแล้วกัน วันนี้ขอบคุณพี่เคนที่ขับให้ แล้วก็ขอบคุณนะครับทั้งหมดที่มาชมกันด้วยวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามไว้ได้เลยนะฮะสวัสดีครับ